โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาแจกแผนManager ต่อนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นต่อจาก เมื่อรอบก่อน รอบก่อนก็คือแจกแผนแล้วก็อธิบายแท็กติกไว้แล้วนะครับ เดี๋ยว เข้าไปดูแผนก่อนเลยนะครับ ก็ search ชื่อ Zero TH ได้เลยนะครับ แล้วก็ มาที่แฟนตาซีแล้วก็ ไปที่ C แผน0นะครับ แล้วก็copy แผนได้เลย นะครับ อันนี้ก็จะมีอธิบายแท็กติกแบบละเอียดเอาไว้แล้ว เดี๋ยว จะแปะลิงก์ที่อธิบายแท็กติก วิธีเล่นต่างๆนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการ มากดให้ดูเลยว่าไอ้แก้เกมของเราเนี่ยมันแก้ได้จริงไหม นะครับ เปลี่ยนตัวนิดนึงครับ ถ้าไม่มีอะไร เปลี่ยนตัวที่ไม่ฟิตแค่นั้นเอง ก็กดไปเลย โอเคก็มาดูกันว่าตาแรกจะได้เจอกับแหลงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้โชว์การแก้เกมอะไรกันไปเลย อ๋อตาแรกเจอ 1,900 ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ไม่หมู สู้ยากอยู่เหมือนกัน โอเคกดพร้อมไปเลย ดูแล้วเขากดพร้อมด้วยเนี่ย เขาน่าจะ ไอ้นี่กับเราพอสมควรนะครับ แก้เกมสู้กับเราพอสมควร โอเค ก็ตามที่ได้อธิบายไปนะครับ มาดูแผนก่อนเลย โอเค แผน 4-5-1 ก็เดี๋ยวผมลองใช้แท็กติกนี้ก่อนก็ได้ แต่ว่า มันก็อาจจะสู้ไม่ค่อยได้นะครับ ไอ้ C แผน0เนี่ย มันอาจจะสู้แท็กติกนี้ไม่ค่อยได้ แต่ว่าลองไปก่อน เพราะว่าบางทีจังหวะ แท็กติกเราสู้ไม่ได้ แต่ว่าจังหวะเราอาจจะดีกว่า ดูเลย โอเค ผมบอลมาที่บัลลักนะ รูปเกมแล้วก็พอได้อยู่เขาก็ขึ้นบอลไม่ค่อยได้นะครับ ดูแล้วนะ เขาขึ้นบอลเราไม่ได้เหมือนกันเขาเจาะกลางมาแล้ว โอเคเขาขึ้นมาแล้ว น่าจะโดนโอเคทั้งนั้นเห็นแล้วว่า เราสู้เขายากอยู่ ตอนที่เขาครองบอลเราเห็น กลาง5เนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเป็นแผนแท็กติก2ได้เลย นะครับ สีแผน2แล้วเนี่ยเราขึ้นบอลไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาไอ้กลาง5มันขึ้นมาบีบเยอะเนี่ย เราเปลี่ยนเป็นตีแผน2ได้เลย เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว แก้เกมไปแล้วเดี๋ยวสักพักน่าจะสู้ได้แล้วก็คือเป็นแผนแน่นะครับ ขยับนิดนึง เจอรามาเล่นรับหน่อยโอเค ทีนี้เราจะสู้ได้แล้ว จะเห็นว่าเนี่ยพวกนักเตะมัน จะอยู่ตรงกลางกันเยอะนะครับ แผนนี้ มันก็จะจ่ายยัดเข้ากลางยัดเข้ากลางกันนะ แอนเดอร์สัน เปิดบอลแล้ว
ปัดไว้ได้ครับกุ๊กตัว
เกือบเหมือนกันโอเค นี่อะไรก็จะเห็นว่าพอเราเปลี่ยนมาเป็นแท็กติกเนี้ย แท็กติกแผน2เนี่ย รูปเกมเราดีขึ้นเลยเขาก็จะเริ่มบุกเรายากแล้ว แล้วเราเวลาเราบุกเราก็บุกขึ้นได้เลยเอาบอลขึ้นไปได้ เห็นไหมมันเนี่ยไอ้พวกเนี่ยกองกลางแล้วก็กองหลังเนี่ยมันจะจ่ายยัดเข้าไปไอ้พวกนี้มันจะไปยืนกองตรงกลางเลยแผนเนี้ย แล้วเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันจะส่งไปส่งมาเดี๋ยวมันจะจ่ายยัดเข้าไปตรงนี้ได้
สตีเวนเจอราร์ด
เนี่ยนะโกนาเต้จ่ายยัดเข้ามาแล้ว เนี่ยมีช่อง เดี๋ยวดูว่าตอนเลสทำไงอ่ะโอเคอันนี้เขาแย่งได้ ก็เป็นเพย์สวนกลับ ก็ไม่มีอะไรเราโซนไปแล้ว6ตัว โอเคเขาจ่ายมา โอ้โหเกือบโดนโอเคอันนี้ดูเด็กเซฟได้อันนี้ถ้าเกิดใครทำ full river เนี่ย แล้วอยากกด manager นะครับผมแนะนำเลยเจสซี่ดูเด็ก เหนียวมาก manager ไม่รู้ทำไมเล่นจริงไม่ค่อยเหนียวนะ manager เหนียวจัด มันแพ้พวกลูก low drive ไงแต่ว่า โหมด manager bot มันไม่ค่อย
เขากำลังมองหากองเชียร์
low drive เท่าไหร่ ใช้สัก +5ก็ได้ครับดูเด็กเหนียวมาก โอเคอันนี้แก้เกมมาแล้วเกมก็ยังสูสีอยู่นะ เขาก็ถือว่าสู้เราได้นะครับก็แรงประมาณ 1,900 1,900 3,000 กว่ามันก็จะแบบ สูสีแล้วมันไม่ได้ต่างกันมาก โอเคเราล้ำหน้าไป เกมก็คือหลักๆที่ผมบอกแหละว่าเราอาจจะมาดูรูปเกมอ่ะมันก็ดูได้ทั่วไปแต่ว่า เดี๋ยวหลักๆอ่ะเราจะไปดูที่สถิติตอนจบครึ่งแรก นะเห็นไหม ดูเด็กนี่เหนียวจัดเลย แผนนี้ก็ถือว่าสู้ได้อยู่ตอนนี้ ใช้ไปก่อน โอเคชากิลี่มาแล้ว ได้อย่างนี้เรียบร้อย นำแล้ว 1-0 ถ้าเกิดใช้แท็กติกเดิมอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนแท็กติกอ่ะไปใช้แผน กลางสองอ่ะอาจจะสู้ไม่ได้นะ เพราะว่าเหมือนไอ้แผนเอ้ยไม่ใช่กลางสองก็ผิดกลาง4คนนะ4-4-2 diamond ที่เราใช้ตอนแรกอ่ะ มันเหมือนมันแพ้ทางไอ้ 4-5-1 ครับ
ประตูขึ้นนำ 1-0
ผมเปิดให้ดู เนี่ย ไอ้แผนที่เราใช้ตอนแรกเนี่ยแผนเนี้ย มันแพ้ทางฝั่งเขาไงฝั่งเขาใช้กลาง5เนี่ย แผนเรามันแพ้ทางเราก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นแผนนี้เนี่ย ยืนแบบนี้
พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
สู้ได้ดีเลย แต่ว่าคือการเล่นนะครับมันต่อให้เราได้เปรียบอะต่อให้แท็กติกเราดีกว่าแต่บางทีมันก็แพ้ได้นะไม่ใช่ว่าแบบ แท็กติกดีเราจะชนะทุกตานะครับ แต่ว่ารวมๆมันก็ชนะเยอะกว่าแพ้ถ้าเกิดแท็กติกเราดี
สตีเวนเจอราร์ด
นี่โอเคไป ตอนนี้โอเคหมดเวลา
จบครึ่ง
โอเครูปเกมก็ถือว่าสูสีนะครับ ไม่เป็นไรก็ การยิงเรา2การยิงเรา3นะ ก็สูสีอยู่ แต่ว่าลูกที่เขามายิงเราถ้าเกิดเราดูดีๆอ่ะ มันไม่ใช่จังหวะแบบเน้นๆเท่าไหร่นะครับ มันก็เป็นจังหวะแบบ คือง่ายๆว่า
สตีเวนเจอร์ราร์ด
คือมีโอกาสยิงก็จริงแต่ว่าไม่ได้ลุ้นประตูขนาดนั้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวไอ้พวก อย่างที่ผมบอกนะครับว่าพวก กองกลาง6ตัวเนี่ยเดี๋ยวมันจะพยายามจ่ายยัดเข้าตรงกลางเองครับมันจะส่งไปส่งมาเนี่ยนะครับ อ้าวเนี่ยเข้ากลางแล้วโอเคไปไม่ได้เขาคืน ไปไม่ได้อ่ะเนี่ยจ่ายเข้ากลางแล้ว เรานี่โดนตัดบอลนะในลำหน้าโอเคเล่นต่อ ไม่มีอะไรตอนเลสวิ่งไปแล้ว ตอนนี้เขาทำค่อนข้างดีแต่ว่าดูเด็กก็เซฟเหมือนเดิมครับ เจอได้ ตัวนี้เหนียวมากไปลองใช้กันได้เลยนะครับถ้าเกิดใครทำ full river หรือว่า full meta ก็ตามเอามาลองใช้ได้นะมันเก่งเก่งเลยอะไม่รู้ทำไม หมด Manager เก่งมาก ลูกนี้เขาบีบสูงเราบุกไม่ขึ้นเลย หลังๆเรารู้สึกเราบุกไม่ค่อยขึ้นดูเขาเปลี่ยนแผนหรือเปล่า เดี๋ยวดูเพลงนี้ให้จบก่อน ไม่มีอะไร ดูแผนต้องก่อนคือเขายังใช้แผนเดิมนะ ใช้แผนเดิมเราก็ปิดไปก่อนไม่เป็นไร เหมือนเขายังไม่ได้เปลี่ยนแท็กติกอะไรนะแต่จริงๆอ่ะเวลาเขาจะเปลี่ยนแท็กติกอ่ะเราจะดูง่ายๆเลยก็คือ มันจะขึ้นมาแถวๆเนี้ยขวาบนเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยว่าแบบ ฝั่งตรงข้ามได้บุกมากขึ้นตั้งรับมากขึ้นอะไรมันจะขึ้นมาตรงนี้เลย ทีนี้เขาก็ล้ำหน้า ผมก็เล่นชิวๆนะ 1-0 ก็เอาแล้ว นะครับ ก็ไม่ต้องแก้แท็กติกก็ได้ จริงๆแล้วแต่บางทีเนี่ยถ้าเกิดผมอยากรักษาสกอร์ผมจะมาแบบเป็นป้องกันมากขึ้นนิดหน่อยก็ได้ แต่ถ้าเกิดแบบสมมติว่าเราเอาแบบเยอะเลยป้องกันเยอะเลยอะ
สตีเวนเจอร์ราร์ด
นักเตะมันจะยืนต่ำเกินไปแล้วแท็กติกมันจะไม่ได้ ล้ำหน้าล้ำ เนี่ยก็จะเห็นว่าโอกาสยิงมันก็มีมาเรื่อยๆทั้งสองฝั่งนะครับ แต่เกมนี้ค่อนข้างสูสีปกติเนี่ยถ้าเกิดเราใช้แผนเนี้ย ปกติถ้าเราใช้เราจะชนะทางเขาค่อนข้างเยอะเลยแต่ตานี้ค่อนข้างสูสี อาจจะพอแท็กติกด้วยแท็กติกที่เขาตั้งไว้ นี่คือเราจ่ายเขาอาจจะบีบกลางกันเยอะเราจ่ายกลางไม่ค่อยได้ปกติ ถ้าเจอแผนเนี้ยจ่ายกลางจะแบบกลางเขาจะรั่วเลยแต่เนี้ยเขาบีบกลางเยอะอยู่ เราก็ดูไปเจอละ
เพื่อนร่วมทีมบุกทะลวงตรงกลางไปแล้วครับ
เรียบร้อย นำแล้ว2-0แผนมันชนะทางกันมันก็โอกาสชนะมันก็เยอะ เพนี้ก็ทำได้ดีทีเดียวชากิลี่
ยิงทิ้งห่างออกไป 2-0
ต่อบอลกันดี ส่วนไม่มีอะไรก็ดูว่าเขาจะแก้เกมอะไรหรือเปล่า แต่เขาน่าจะไม่แก้อะไรแล้วแหละเขาอาจจะไม่ได้อยู่จอ ทีถ้าเราอยู่จอเราก็ได้เปรียบแล้ว ถ้าจบตอนนี้ผมน่าจะขึ้นไม่แน่ใจผมจะขึ้นท็อป10หรือเปล่าอาจจะขึ้นนะเพราะว่าแรงฝั่งเขาค่อนข้างสูง เปิดไป โอเครอบนี้แต่เราก็โซนไปแล้วเขาก็บุกมายากครับแผน
เขากำลังมองหากองเชียร์
มันชนะทางเงินเขาก็บุกเรายาก คลองบอลไปเนี่ยมันก็จ่ายไปจ่ายมาเนี่ยเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวกลางโล่งมันก็จะจ่ายเข้ากลาง กลางโล่ง โล่งแล้ว ก็ดูไปเปิดปุ๊บเกียร์ลูกนี้ก็ไม่ได้ แถมอีกลูก ก็เนี่ยแก้เกมไป ถ้าแผนเรามันได้เปรียบมันก็ได้เปรียบแล้วเดี๋ยว ลิงก์ว่าแบบเจอแผนไหนต้องเอาแท็กติกไหนครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้
เป็นเกมที่ทีมหนึ่งครองเกมได้ส่วนอีกทีมนั้นยากที่จะกลับคืนสู่เกมเลยครับ
โอเคก็จบเกมไปครับเกมนี้ก็ เราก็เซฟเยอะเหมือนกันแต่ว่า กองหน้าเราก็ค่อนข้างคมนะครับ โอเคก็จบไปไปดูว่าจบตานี้แล้วเราอยู่อันดับเท่าไหร่จริงเกมนี้ก็สูสีนะเขาก็ถือว่าสู้ได้ดีอยู่แต่โกเราค่อนข้างเหนียวตอนนี้ ส่งบอลสำเร็จ 92% แล้วก็อีกอย่างคือแผน 2เนี่ยมันจะครองบอลดีมากเลยมันไม่ค่อยเสียบอล ต่อไปเลย ดับ14ครับ โอเคก็วันนี้ประมาณนี้ครับสอนการแก้เกมเดี๋ยว ผมแนบคลิปการว่าเจอแผนไหนให้ทำยังไงครับเดี๋ยวจะแนบคลิปไปให้นะครับ ขอบคุณครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ